อาจารย์ครับพี่น้องก็ถามมาว่าเมื่อมีมุสลิมเจอบททดสอบกับการโดนญินหรือชัยฏอนครอบงำหรือกลั่นแกล้งด้วยกับการอนุมัติบททดสอบอันนี้จากอัลลอฮ์เราควรทำอย่างไร
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เถอะมันไม่มีอำนาจเหนือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทั้งหมดมันคือมัคลูก
ครับ
แต่อัลลอฮ์เนี่ยคือคอลิกอัลลอฮ์คือผู้สร้าง
คือผู้สร้าง
ก็ ถ้าไปดูในซูเราะห์ยิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าให้ฟัง ว่าอินนะฮูริจาลุมมินันอินซิยะอูซูนบิริจาลิมินันจินนิฟะซาดูฮุมเราะฮกอ จะมีมนุษย์อยู่ส่วนหนึ่งที่จะไปขอความคุ้มครองต่อยิน ก็คือยินจะจำพวกชั่วๆเลวๆอ่ะมนุษย์ส่วนหนึ่งจะไปขอความคุ้มครองต่อยิน
ครับ
แล้วมันทำไงมันทำให้ยินเหล่านั้นฮึกเหิม
รอฮกอ
ที่ภาษาบ้านเราว่าเฮียน
ขัง
ก็ไปขอความคุ้มครองไปขอความช่วยเหลือต่อยินใช่ไหม
ครับ
หรือบางที่บางอะไรก็เลี้ยงยิน นั่นก็คือไปขอต่อสถานะมัคลูกด้วยกัน
คือเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ายินชั่วๆนั่นหมายความว่าในหมู่ยินนี่ก็มียินดี
ยินที่ดียินที่ซอเลห์
ครับก็เหมือนกับมนุษย์
วะมินนัสซอลิฮูนะวะมินนาดูนะซาลิกะนี่ในซูเราะห์ยินเหมือนกัน ที่อัลลอฮ์เล่าให้ฟังพวกยินเนี่ย ตั้งแต่ต้นซูเราะห์เลยลองอ่านสิกุลอูฮิยะอิลัยยะอันนะฮุสตะมะนะฟะรุมมินันจินนิฟะกาลูอิน นะ อินแล้วป้ามันหายไป อินนาซะมิอนากุรอานันอะญะบะยะฮดีอิลัรรุชดิฟะอามันนาบิฮ วะลันนุชริกะบิร็อบบินาอะฮะดา ประกาศเถิดมุฮัมมัดว่ามีวะฮีมายังฉัน ว่ามียินอยู่กลุ่มหนึ่ง ได้ยินได้ฟังกุรอานแล้วทึ่งชงน
ครับ
บอกว่านี่แหละใช่แหละนำทางไปสู่ทางที่เที่ยงตรงและฟะอามันนาบิพวกเราจึงได้ศรัทธา เป็นยินที่ศรัทธานะ
ครับ
และเราก็จะไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเป็นชิริกมาเป็นภาคีต่อองค์อภิบาลของพวกเรา แล้วถ้าอ่านถัดไปก็ไปดูมินนัสซอลิฮูนะวะมินนาดูนะซาลิกะในหมู่ยินด้วยกันเนี่ยมีทั้งยินที่ซอเลห์ และยินที่
ฝ่าฝืน
ไม่ซอเลห์เพราะงั้น ในหมู่มนุษย์นะมีทั้งมนุษย์ที่เป็นมุมินและมนุษย์ที่เป็น
ฝ่าฝืน
กาเฟร
ครับ
ในหมู่ยินก็เหมือนกันมียินที่เป็นผู้ศรัทธาและยินที่เป็น
ฝ่าฝืน
ยินที่เป็นกาเฟรเหมือนกัน
ปฏิเสธ ครับ
ตอนนี้ยินที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยก็นั่นแหละ จะคอยลากจูนดึงเรา ออกไป
ออกจาก
หรือที่เรียกว่าชัยฏอน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จะคอยดึงจ
ให้ออกจากแนวทาง
ูนเราออกไปให้ออกจากแนวทางเพราะหัวหน้าใหญ่ของมันก็คืออาซาซีล
ครับ
ชื่อมันอาซาซีล
หัวหน้าเลย
หรือที่ถูกเรียกว่าอิบลิส
อิบลิสครับ
คำว่าอิบลิสนี่คือฉายาของมันนะอิบลิสชื่อมันคืออาซาซีล ชื่อจริงอะไรฉายาของมันคืออิบลิสแปลว่าหมดหวังแล้วสิ้นหวังแล้วที่จะทำให้ผู้ศรัทธาไปสยบยอมต่อมันน่ะ
ครับ
อิบลิสหัวหน้าใหญ่ของมันเพราะงั้นบรรดาลูกน้องของมันที่เพราะอิบลิสก็เป็นยินใช่ไหม
ครับ
อิบลิสก็เป็นยินชั่วๆยินที่ฝ่าฝืนบรรดายินอะไรลูกน้องของมันเนี่ยก็ทำหน้าที่ที่จะคอยจูนบรรดาผู้ศรัทธา ออกจากอิสลาม เพราะงั้นถ้าผู้ศรัทธาที่ ไม่ให้ความสำคัญกับมันนะ ไม่ไปปู้ยอมันนะ มันก็จะไม่มีอำนาจอิทธิฤทธิ์อะไรแต่ว่ามันก็พยายามที่จะมัน
อำนาจ
นะที่เผลอไผลใช่ไหม
ครับ
อะไรวะแวบๆนะ ผ่านแวบๆมานะ โดยเฉพาะคนที่ขับรถขับรา เวลาขึ้นรถก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์
ครับ
ไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เดี๋ยวแวบอะไรวะ มันก็ มันแกล้งได้ไหมล่ะ
ได้
มันก็พยายามนู่นพยายามนี่เพราะงั้นก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะกินจะนอน
ตอน
เราจะทำอะไรแม้กระทั่งจะ หลับนอนกับภรรยา
เออ ครับ
ก็ยังขอให้ไหมนบีสอนให้ขอใช่ไหม
ต้องขอ ครับ
ขอว่าไงนะ
อัลลอฮุมมะยันนิบนัชชัยฏอน วะยันนิบัชชัยฏอน
วะยันนิบิชัยฏอนมารอซักตานะ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ว่ามันอย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของเอง ก็ยังต้อง
ยังต้องขอ
ขอเพราะงั้นเราขอกับผู้สร้าง แล้วยินพวกนี้มันก็จะไม่
ไม่กวน ไม่เฮี้ยน
เพราะงั้นอย่างนี้นบีก็เสนอแนะว่าในขณะที่เรานอนหลับเนี่ย เราฝัน
ครับ
อาจจะฝันดี อาจจะฝันร้ายนบีก็บอกว่าถ้าฝันดีเนี่ยมาจากอัลลอฮ์
ครับ
รุยาอัสซอลิฮะห์นะฝันดีมาจากอัลลอฮ์แต่ถ้าฝันร้ายล่ะ
มาจากชัยฏอน
ฝันร้ายมาจากชัยฏอน ฝันร้ายมาจากชัยฏอนก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะ แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรยังไงหรอกคือเหตุที่มาของการที่นบีพูดหะดีษบทนี้ก็อันเนื่องมาจากว่า
ครับผม
ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งฝันร้าย แต่เช้ามาเลยกระหืดกระหอบมาหานบีตกกระใจ มาเล่าให้นบีฟังนบี เมื่อคืนฉันฝันว่าหัวฉันหลุดออกจากบ่า พอหัวมันหลุดไปแล้วมันก็กลิ้งไปตามถนนฉันต้องวิ่งไปตามเอาหัวมาใส่ไว้ที่เดิม
ไม่สัก ครับ
นบีฟังนบีก็ยิ้ม แล้วนบีก็บอกให้ฟังเนี่ย ว่าฝันดีมาจากอัลลอฮ์ถ้าฝันร้าย
จากชัยฏอน
มาจากชัยฏอนก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ แล้วมันก็
ไม่มีอำนาจเหนือ
ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าฝันดีมาจากอัลลอฮ์ฟัลยูฮัดดิสเอาไปเล่าให้ใครต่อใครฟังได้แต่ถ้าฝันร้ายมาจากชัยฏอนไม่ต้องไป
ครับ ไม่ต้องไปเล่า
เล่าไม่ต้องไปบอกให้ใครฟังมันเดี๋ยวเป็นอันตรายหรอกแต่มันต่างกันนะในสังคมของเรานะปัจจุบันเนี่ยพอฝันดีเก็บเงียบ แต่พอฝันร้ายโอ้โหไม่สบายใจแล้วไหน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 ทำนายฝันเป็นไหมไหนบอกให้ฟังหน่อยสิ
มันคืออะไร
มันจะเป็นอะไรไหมคือกลัวมันจะเป็นนั่นกลัวจะเป็นนี่
เคยเคย
มันต่างกันนะ
เคยได้ยินไหมถ้าเกิดฝันว่าฟันหักหรือฟันหลุดอะไรเงี้ยแสดงว่าจะมีญาติหรือคนในบ้านตาย เป็นตุเป็นตะ
เขา อัลลอฮฺอาลัม นั่นแหละ ก็ถ้าฝันร้ายมาจากชัยฏอน
ไม่ต้องเล่า
มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยไม่ได้เป็นอันตรายแต่อะไรไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์เพราะว่าพอรู้สึกตัวมากลางดึกอะทำไงบางทีตกใจตื่นขึ้นมา ตื่นมายังหอบอยู่เลยเหนื่อย โอ้ ก็อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แต่นี้วิธีการก็คือเวลา
ต้องถมน้ำลาย
ก็ถมใช่
ไม่ใช่คอแล้วก็ถุย <laughs> คือ
คน
เป็นสัก
เต็มหน้าคนข้างๆเลย ก็คืออย่างนี้ แค่นี้แหละ
ครับ
ไม่ต้องเอา
สามครั้ง
อะไรแต่อะไรออกมาหรอกนะ แล้วขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซะ
คือให้หันไปข้างซ้าย
ใช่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 
ครับ
แล้วมันก็จะไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ได้เป็นอันตราย
ครับแค่ฝัน
ไป แค่ฝัน แล้วก็เป็นยังไง นะเวลาที่ก่อนจะนอนนบีก็
บอกให้ขอ
เสนอแนะให้ไหมนะ
ครับ
ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์เช่นอ่านอายัดกุดซี
อ่านสามก้น
หรืออ่านสามกุล หรือนบีเสนอแนะกับท่านหญิงไอชา บอกว่าให้อ่านคือหะดีษในที่รายงานเนี่ยหนึ่งเป่าลงในมือก่อน แล้วก็อ่านสามกุล
อ่านครับ
หรืออ่านก่อนแล้วก็เป่า ได้ทั้งสองกรณีนะเสร็จแล้วก็ลูบให้ทั่วตัว ท่านนบีก็บอกว่าถ้าทำอย่างนี้นะชัยฏอนจะไม่มายุ่งมากวนจนกระทั่งรุ่งเช้านั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้เวลาจะนอนแล้วมัน บางที ไม่ง่วงไม่ง่วงไม่นอน
แย่
แต่ทางนอนแล้วมันง่วงแล้วจะนอนแล้วพอง่วงแล้วเนี่ยจะมาบิสมิลลาห์ มันไม่เอาแล้วมันนอนก่อนแล้วบิสมิลลาห์นอนเลย
ไม่ไหว
พอนอนเลยพอ ก็นบีแนะให้แล้วไม่ทำล่ะ ก็ฝึกทำไว้นี่ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ แล้วมันก็จะไม่มายุ่งมันก็จะไม่มากวน
ครับของง่าย
เพราะถ้าเราถ้าชีวิตของเราเนี่ยอาจารย์อามีน ชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่ มีเวลาอ่านกุรอานได้เวลาละหมาดได้เวลาอะไรต่ออะไร มันจะมายุ่งกับเราไหมล่ะ
ๆไม่ยุ่ง
ไม่มายุ่งเนาะเนี่ยเวลาเราเผลอไผลอะไรแต่ว่ายิ่งอีหม่านเราเข้มแข็งมันยิ่งพยายามที่จะกลั่นแกล้ง เพราะว่าไอ้ประเภท เละตุ้มเป๊ะอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ในกำมือมันแล้ว
อยู่ใน ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มันต้องทำแล้วมันได้เวลามันก็ไปตาม เห็นไหม
ครับ
จะพวกเป็ดอะ หมดได้เวลามันก็ไปมันได้เวลามันก็กลับลาวของมันเองใช่ไหม
ครับกลับ
นั่นน่ะชัยฏอนมันฝึกมันขุนจนกระทั่ง
ไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรละ
มันมาต้องพ
คืออยู่จนชำนาญ
วกนั้นปล่อยแล้วแต่คนที่พยายามที่จะ ไปหา ทางนำไปหาสัจธรรมไปหาเพราะว่าอิบลิสมันประกาศไว้แล้วละอักอุดันนะซิรอตะกัลมุสตะกีมข้าจะไปนั่งขวาง ทางที่เที่ยงตรงของท่านเพราะงั้นยิ่งเราพยายามที่จะได้ใกล้ชิดกับคำสั่งคำสอนของศาสนา มันก็
จะไปนั่งขวาง
ยิ่งพยายามแกล้งละไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่เพราะงั้นหน้าที่ของเราก็คือ อย่าไปรวนตามมัน
ครับ
ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เรามั่นคง
แล้วก็เขาเรียกอะไรนะอย่าไปให้มันศักดิ์สิทธิ์หรืออย่าไปทำ
อย่าไปปูยอมัน
ครับ
จะปัดภาษาอะไรนะปูยอ คนโบราณเขาว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
ใช้ภาษาอย่างนี้อย่าไปปูยอมัน
คือถ้าโดนกลั่นแกล้งแสดงว่าอีหม่านของเราเนี่ยมีคือมันพยายามจะทำให้เรานั้นไขว้เขวหรือลังเลเพราะฉะนั้นเราต้องขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์
พอเราอีหม่านไม่เข้มแข็งอาจารย์อามีนดูสิ บางทีนะ โอ้โหลูกหลาน นะฝันถึงพ่อ ฝันถึงแม่ ฝันอะไรต่ออะไรเป็นตุเป็นตะเลย
ครับ
ใช่ไหม พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาละเอาละเอาละ
ต้องทำอะไรให้แล้ว
ต้องทำสักสามสำรับหรือพ่ออยากกินไอ้นั่นพ่ออยากกินไอ้นี่แม่อยากกินนั่นอยากกินไอ้นี่ แล้วเป็นไง
เสียตังค์
ก็เสียรู้ชัยฏอนสิ
ครับ
ใช่ไหม ก็ไอ้ทำเนี่ยเปาะไม่ได้กินเมาะไม่ได้กินแต่กลายเป็นการเซ่นสังเวยชัยฏอนซะนี่
ครับ
เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่า
ไม่ถึงการ
ชัยฏอนมันมาได้ มาจูนเราได้ทุกรูปแบบแหละ ใช่ป่ะเวลาเราฝันเนี่ย มันมาให้เราเห็นเป็นใครก็ได้
ครับ
ยกเว้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ ท่านนบีบอกว่า ฟะอินนัชชัยฏอนะลาตะตะมัสซะลุอะลาซูเราะตีเพราะชัยฏอนไม่สามารถที่จะจำแรงร่างเป็นรูปของฉันได้ไม่ได้แต่ว่ามาในรูปคนอื่นได้ไหม
ได้
ได้สารพัดเลยอะไรเลยมาแล้วเศร้ามาเลยมาแล้วหมองมาเลย
มาแล้วหิวมาเลย
หิวอยากกินนู่นอยากกินนี่ หรือเนี่ยสมัยก่อนเราก็เคยถูกพร่ำสอนว่ากินข้าวให้เหลือก้นหม้อไว้ เดี๋ยวปู่ย่าตายายจะได้กลับมากิน ได้ไหม
ครับ
เราก็นั่นแหละ ทำในสิ่งที่มันไม่ใช่
คำสอน
คำสอน
ไม่ใช่แนวทาง ก็ขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์
เยี่ยม ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
หรือบางครั้งเนี่ยเวลาที่หัวใจเราอ่อนแอเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
แทนที่เราจะพูดเนี่ยมันพูดแทนเรา
มันพูดแทนเรา
พูดแทนเลยอย่างอาจารย์อามีนอย่างเงี้ย อะไรพูดภาษาเขมรไม่ได้ วันดีคืนดีพูดภาษาเขมรเฉยเลยพูดภาษาอะไรแต่อะไรก็ไม่รู้
พูดได้เฉย ครับ
ปกติก็กินข้าวจานสองจานนี่กระมังนึงยังไม่อิ่มเลยโอ้โห
มีคนกินแทน
กินไก่เป็นเล้าๆเลยมันอะไร ที่ภาษาชาวบ้านเขามีตัวเปล่าวะ
ครับ
มันมีตัวไหมเนี่ย
แสดงว่ามี ก็หน้าที่เราแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะคุ้มครองที่เป็นบทเอกเลยก็คืออายะห์กุรซี ท่านพี่น้องขอ
ใช่
ถ้าเกิดโดนแกล้งหรือก่อนนอนตื่นนอนยามเช้าอะไรเนี่ยก็คือกล่าวหรือขอดุอาด้วยกับอายะห์นี้
มันไม่มีอำนาจอะไร เหนือมัคลูก
ครับ
มันก็
ก็คือมันก็คือมักลูก
มาโทษมาอัฟซี เมื่อกี้พูดภาษาอะไร
มักลูก
มันไม่มีอำนาจอะไรเหนือคอลิกเหนือผู้สร้างเพราะมันคือมัคลูกมันคือ
ครับ
สิ่งที่ถูกสร้างเหมือนกับมนุษย์นี่แหละ
สิ่งถูกสร้าง